รีวิวเครื่องเล่นเทปสองหลุมนะครับ แล้วก็วิทยุแล้วก็ Line inMIC นะครับ ตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดตีเทปได้อาจจะเทปสู่เทปได้ อาจจะวิทยุลงเทปได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ยี่ห้อ Panasonic Model RX-FT ห้าสิบหก มี อี คิว ให้ปรับนะครับ มีเบส super bass นะ ตัวนี้เป็น X bass นะฮะ Extra bass เลยนะครับ เสียงดังมากนะครับ High Power นะครับ ตัวนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ด้านหลังจะเป็นช่องใส่ถ่าน ล้างถ่านสะอาดนะครับ แต่ผมไม่ได้ลองให้เพราะว่าใช้ถ่านเยอะพอสมควรนะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด แปด ก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ่านเบอร์ดีนะฮะ ไม่ได้ลองให้นะ ถ่านผมไม่พอลองนะครับ ทุกอย่างสวยนะครับ ล้างถ่านสะอาดนะครับ มี คิว มีช่องไมค์สองช่องนะครับ เครื่องมีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ ตรงลำโพงจะมีรอยสนิมนิดหน่อยนะขอคนรับได้นะครับ ซึ่งผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรีวิวระบบวิทยุนะครับ เลื่อนมาด้านขวานะครับ
ผู้โดยสารให้ได้ สี่สิบ ล้าน
เอ เอ็ม ด้านขวาสุดนะ ตัวนี้จะเป็นวอลลุ่มนะ ตัวนี้จะปรับเสียงแหลมกลางแล้วก็ทุ้มนะครับ เรียงไปเลย อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบ
เอฟ เอ็ม Mono ตรงกลาง
ด้วยธรรมะเป็น
เอฟ เอ็ม Stereo ซ้ายสุด เอฟ เอ็ม Stereo จะมีไฟติด เอฟ เอ็ม Stereo ตรงนี้นะครับ
ถึงจำเลย
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับนี่ฮะถึง หนึ่งร้อยแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยรู้ใจ
ใครที่ชอบเบสแน่นๆแนะนำตัวนี้เลย
สวัสดีครับอยู่กับดีเจเสียงใสอารมณ์ดี
ลำโพงตัวใหญ่มากนะครับข้างในดอกใหญ่มากนะฮะ
วันนี้ผมมีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า <laughs> ครับผม
เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะอัดจากวิทยุลงเทปกด
คือมันเป็นเรื่องจริงๆมันเป็น
Play Record นะครับ
<laughs> คือ โอ้โหตลกอ่ะ
มันตลกไหมเนี่ย ก็ไม่รู้นะ แต่รู้ว่าตื่นแน่
เครื่องใหญ่และยาวมากนะครับเสียงเครื่องมีน้ำหนักมาก
รู้ไหม รู้ใจอยาก save คุณไม่ให้หลับในตอนขับขี่
เพราะว่าลำโพงมันตัวใหญ่เสียงมันแน่นมากนะครับ
เหมือนที่ save เงินประกันของคุณได้สามสิบเปอร์เซ็นต์คลิกรู้ใจ .com
เลื่อนมาทางซ้ายเป็นเทปนะครับ คอขวา คอซ้ายคอขวาเต็มระบบทั้งสองหลุมนะครับ
เรื่องจริงๆมันเป็น
นี่ฮะ ที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับ
คือ โอ้โหตลกอ่ะ
มันตลกไหมเนี่ย ก็ไม่รู้นะ แต่รู้ว่าตื่นแน่ รู้ไหม รู้ใจอยาก save คุณ
อ่า ต่อไปเดี๋ยวจะอัดจาก ช่องไมค์มิกนะครับ ต่อเข้าช่องไหนก็ได้นะ มีสองช่องนะครับ ผมจะต่อจากเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ภายนอกนะฮะ ผ่านสายออก สามจุดห้า เพื่อเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ผ่านช่องไหนก็ได้นะครับ ออกแบบมาไว้เพื่ออัดลงเทปเท่านั้นนะครับ เราต้องกด Record เสียงมันก็จะมานะครับ นะฮะ อันนี้ต่อจากเครื่องนี้นะครับ เนี่ยฮะ โทษทีนะครับ วิทยุไม่มีคลื่นเลย ขออภัยด้วยนะครับ
สองเดือนแม่ปล่อยโฮไร้ขายของเลี้ยงลูกพิการติดเตียงโดนภาษีย้อนหลังห้าปีตัวเลขแปดหลัก
อ่าฮะ อ่ามาแล้ว
ระบุต้องจ่ายเงินที่เหลือ ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ตัด
นะครับ ใส่ช่องนี้ก็ได้นะครับดังเหมือนกันนะครับ
ไปก็ใช้หนี้ได้หมด สุดท้ายที่ผู้ให้
ถ้าเรากด stop ปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะตัดนะครับ แต่ถ้าเรากด
ขอยกเลิกคำสั่งห้ามถ่ายบอลโลกสองพันยี่สิบสอง
record ปุ๊บเสียงมันก็จะเข้ามาจากเครื่องนี้นะครับ
บน ไอ พี ที วี แต่ไม่ละเมิดสิทธิและปฏิบัติตาม
นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังดูนะ ผมถอดออกแล้วนะครับ
ไปก็ใช้หนี้ได้หมด
นะฮะจะอาจจะอุปกรณ์ภายนอกนะครับ
สุดท้ายที่ ขอยกเลิกคำสั่งห้ามถ่ายบอลโลกสองพันยี่สิบสอง
ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะ
บน ไอพี
นะครับ
ที วีแต่ไม่ละเมิดสิทธิและปฏิบัติ
เพื่อเข้ามาอัดที่เครื่องนี้ได้นะเปิด YouTube นะครับนะฮะ ต่อไปจะเป็นการอัดจากเทปสู่เทปจะอัดจากหลุมหนึ่งมาหลุมสอง ตัวนี้ auto reverse ด้วยนะครับ ลืมบอกไปนะครับม้วนอัตโนมัติเมื่อม้วนหมดนะครับ อ่าตัว play record นะครับ ตัวนี้ที่จริงมี speed ด้วยนะ เลื่อนมาขวาสุดนะฮะ แต่ว่า มันไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่ต้องขยับมานิดนึง นะฮะ ประมาณนี้ เนี่ยถ้าขวาสุดไปแล้วมันไม่ได้ต้องขยับกลับมานิดนึง ไอ้ปุ่มสวิตช์มันไม่ตรงก็อัดเป็นปกติไปดีกว่านะครับ อัดแบบธรรมดาดีกว่านะครับ นี่คือการอัดจากเทปสู่เทปนะฮะ ตำแหน่งนี้มาอยู่ตรงกลางเสมอนะครับ เพื่อที่จะได้ฟังเทปสะดวก ทดสอบฟังดูนะครับ นี่ฮะที่อัดจากเทปฝั่งนี้นะ ประมาณนี้นะครับอัดได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบหลุมหนึ่งก่อนนะครับ เสียงแน่นมากนะครับ อี คิว ปรับได้หมดนะครับเนี่ยฮะ อี คิว ปรับได้หมดเลย ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเบสนะครับ เดี๋ยวอธิบายปุ่มนี้ให้ดูนิดนึงนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม reverse นะฮะ กดลงนะครับ สถานะกดลงเนี่ยก็คือเนี่ยผมกดลงนะ ก็คือกลับม้วนหนึ่งรอบจะกลับกับหน้า ถ้าเล่นหน้า A จะกลับมาหน้า B หนึ่งรอบแล้วก็จะ stop ถ้ากดขึ้นปกติเนี่ยฮะสถานะขึ้นก็คือจะกลับอยู่งั้นแหละครับ A มา B A มา B ไปเรื่อยๆ ไม่มี stop นะครับ อันนี้ระบบ reverse นะครับ reverse ด้วยมือกดตัวนี้นะครับเนี่ยสัญลักษณ์นะครับ เนี่ย reverse กลับหน้ากลับหลังได้นะครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวผมทดสอบระบบ Auto Reverse ให้นะครับ เครื่องนี้พอม้วนมันหมดนะครับ มันจะกลับอีกหน้าหนึ่งอัตโนมัตินะครับ นะฮะ นี่ฮะกลับแล้วนะครับ สังเกตเทปด้านในนะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เทปด้านในกำลังหมุนนะครับ ปึ๊บกลับปึ๊บเนี่ยเป็นการกลับม้วนอัตโนมัตินะครับ ทดสอบต่อนะครับฟังเพลงต่อนะครับ หลุมหนึ่งนะครับ เสียงใสนะครับ reverse ครับนะครับ
悲しかったあの時のあの白い花だよ。なぜ
เดี๋ยวทดสอบหลุมสองครับ ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบทั้งสองหลุมนะครับ
白い雲が浮いてた。ふるさとの高いあの峰。
โอเคนะครับจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ